โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้นะครับลุงลีจะมาจัด LOL Project สองพันยี่สิบเอ็ด Pass ให้ดูนะครับผม LOL Project สองพันยี่สิบเอ็ด Pass เนี่ยมันดียังไง บางที เอฟ ซี จะสงสัยใช่ไหมครับว่ามุมขวาตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้มันได้ ร้อยหก โทเค็นที่เราสะสมมาเรื่อยๆครับ บางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะ เพราะปกติแล้วอะโทเค็นพวกเนี้ยมันจะถูกเข้ามาตามนี้แค่ สี่สิบ สี่สิบ คือจำนวนที่โทเค็นที่เราทำภารกิจแต่ละอีเวนต์พวกนี้แต่ละภารกิจนี้นะ มันก็จะจะได้สะสมไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรามี pass เราจะได้คะแนนตรงนี้ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะจัด pass อ่ะก็สะสมอันนี้ให้ครบก่อนก็ได้นะ ลุงว่าเอาให้เยอะๆก่อนแล้วคิดว่าเฮ้ยเรายังทัน เวลาดูเวลาแล้วเราสามารถสะสมให้ครบ สองพัน ได้ เราค่อยมาจัด pass ก็ได้นะ ถ้าจัด pass แล้วไม่มีเวลาเนี่ยแล้วสะสมไม่ครบสองพัน
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
โทเค็นเนี่ยมันก็จะเสียประโยชน์นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะการที่เราสะสมครบ สองพัน โทเค็นแล้วอ่ะ เราสามารถเอามาแลกตัวนี้ได้เลยนะครับ โปรเจกต์ Sylas Prestige Edition บวกไอคอนบวกกรอบนะครับ ก็คือไซรัสสีทอง สามารถจัด pass ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อาร์ พี แล้วเราสะสมภารกิจเล่นให้ครบภารกิจทุกตา เราก็มีโอกาสได้ สองพัน สองพัน โทเค็น หลังจากนั้นเราเอา สองพัน โทเค็นมาแลก เบ็ดเสร็จแล้วไอ้ skin ตัวนี้ก็ตีไปว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อาร์ พี อ่ะลุงว่าโอเคนะคุ้มนะ เพราะว่าไอ้โปรเจกต์ Sylas Prestige Edition เนี่ย ถ้ามันหมดกิจกรรมแล้วเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสที่จะได้ skin นี้นะครับผม นอกเสียจากไปเล่นกิจกรรมกาชาในอนาคต ซึ่งไม่รับรองว่าจะต้องเกลือไปอีกเท่าไหร่ฝ่าจะได้นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าโปรเจกต์ Sylas Prestige Edition จะเจ๋งแค่ไหน ไปดูกัน โอเคนะครับ โอเค วิธีการนะครับผม เราจะมาจัดแล้วครับ ง่ายๆเลย ถ้าใครอยากจะจัด pass แบบลุง ไปที่นี่เลยนะ นี่ ซื้อ pass เลยนะครับผม มันก็จะวิ่งไปยังหน้า pass ให้ ซึ่ง pass จะมี สอง แบบนะครับ bundle กับแบบธรรมดา ซึ่ง bundle เนี่ยมันก็จะมีข้อแตกต่างก็คือว่ามันจะมีแชมเปี้ยนไซรัสให้แล้วก็เป็น skin Project Sylas ให้ด้วยนะครับผม อย่างอื่นเหมือนกันหมดแตกต่างกันแค่ สอง อันนี้นะครับ LOL Project สองพันยี่สิบเอ็ด Pass เนี่ยราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อะครั้งแรกที่เราจัดไปเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง นี่เลยเราจะได้ pass ของมันมา แล้วก็ได้ orb มาเปิด สี่ ลูกนะครับ เป็น orb Project ตีง่ายๆเลย orb สี่ ลูกเนี่ยถ้าเราเอาไปสุ่ม skin จะได้ skin ถาวรหนึ่ง skin ถาวรนะ ซึ่งกลายเป็นว่าเรามีโอกาสได้หนึ่ง skin แล้วชัวร์ๆนะครับ แล้วก็จะได้ สองร้อย โทเค็นนะครับ Project สองพันยี่สิบเอ็ด โทเค็นมาทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นไอ้พวกเนี้ยก็คือเป็นเป็นรางวัลสำหรับภารกิจพิเศษนะครับ คือรางวัลพวกเนี้ยจะได้ก็ต่อเมื่อคนที่มี pass เท่านั้นนะครับผม อย่างเช่นมีอะไร มี Prestige Point ยี่สิบห้า คือ ยี่สิบห้า Prestige Point เนี่ย ถ้าสะสมครบร้อยเราก็สามารถไปแลก skin Prestige Point ได้นะ พวก skin สีทองต่างๆอะครับผม แล้วก็จะได้ Project Orb นะครับหนึ่งลูก gem สองเม็ด แล้วก็จะได้อีโมด้วยนะครับผม แล้วก็ได้อีโมมา สาม อันเลยนะเนี่ย แล้วก็ได้ไอคอนหนึ่ง แล้วก็ได้ Master Work Chest หนึ่งกล่อง แล้วก็กุญแจ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ Orange Essence นะครับ แล้วก็ สามพัน Blue Essence แล้วก็ Protect Mastery Emo นะครับผม สุ่มนะ แล้วก็ เอ็กซ์ พี Boost ชนะ สิบ ครั้งนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ ในความคิดลุงอ่ะ เพราะลุงจัด pass ตลอด เพราะว่าลุงคิดว่ามันคุ้มค่าดีนะครับผม มาจัดเลย โอเค ปลดล็อกแล้ว จะสังเกตนะว่าเนี่ย ตอนแรกอะลุงมีตรงเนี้ยหนึ่งร้อยหายไปแล้วเห็นไหมโทเค็นลุงหายไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าโทเค็นลุง นี่เลยเห็นไหมเดิมทีลุงมีประมาณ สี่สิบ สะสมไปร้อยเป็นร้อยสี่สิบ แล้วบวกบวกอีก สองร้อย เป็น สามร้อยสี่สิบหก แล้วนี่ได้ orb มาเปิด สี่ ลูกนะครับผม ลองมาดูนี่เห็นไหมว่าก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้จัด pass อะเราจะไม่มีกิจกรรมพวกนี้เลยนะ เนี่ยจะไม่มีไอ้ที่มันเป็นโปรเจกต์สีส้มอะมีแต่โปรเจกต์สีฟ้า ซึ่งโปรเจกต์สีส้มอ่ะจะมีทุกอาทิตย์นะครับ คือการสะสมไปเรื่อยๆ โอเค งั้นเรามาเปิด orb กันเลยดีกว่านะครับ โปรเจกต์สองพันยี่สิบเอ็ด orb มาดูซิว่าลุงเปิดแล้วลุงจะได้อะไร เปิดทีละครั้งดีกว่าลุ้นดิ มา โอเค skin ระดับ Legacy อ่ะ ลูกที่สองโอ้ยได้ได้ epic ลูกที่สามโอ้เฮ้ย ได้พิเศษ ได้พิเศษ ได้นี้มาเนี่ย เป็นอะไรเอ่ย ลองดูซิโอ้ยโคตรโชคดีอ่ะ ได้ gem อ่ะ มาลูกสุดท้าย โอเค สรุปลุงได้ชิ้นส่วนมาสุ่มสี่อันนะ ถ้าอย่างเงี้ยลุง ลุงย่อยอันนี้เดี๋ยววะลุงจะขอย่อยอันนี้แล้วกัน แล้วก็นี่ แล้วก็เอาสามอันนี้มาสุ่ม มาดูซิว่าลุงจะได้ skin อะไร หนึ่ง skin ถาวรจาก LOL Project สองพันยี่สิบเอ็ด part นี้นะครับ เอฟ ซี เรามาดูกัน ลุย epic ก็พอ หนึ่งร้อย Orange Essence นี้คือลุงว่าลุงเกลือกับ skin แน่เลย น่าจะเป็น skin ธรรมดา ธรรมดา นั่นไงครับ เป็น skin ธรรมดา กลายเป็น skin ระดับ ห้าร้อยยี่สิบ อาร์ พี อ่า ก็นะครับ ก็ไม่มีอะไรคือเราจัด pass ไอของพวกเนี้ยที่ได้มา มันแค่เป็น เป็นของแถม สิ่งสำคัญจริงๆ คือการสะสมโทเค็นเพื่อมาแลกนี่เลย Project Sylas Prestige Edition นะครับผม ตัวนี้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเจอลุง เดี๋ยวเจอลุง เดี๋ยวลุงจะสะสมให้ครบ สองพัน แล้วลุงจัดไป โอเคนะครับ งั้นลุงไปก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ของลุง แล้วเจอกันใหม่นะครับ เอฟ ซี บายบายครับผม